อันนี้ก็จริง
ไอ้เชี่ย เออนะพี่จะตบผมถึงได้ไงพี่ยังสูงไม่ได้เท่าไหร่ผมเลยอ่ะไอ้เชี่ย เชี่ยพูดแล้วมันเศร้าอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็
พูดแล้วมันเศร้าอ่ะ
หล่อเหี้ยอะไรเยอะขนาดนี้วะกูถามจริง
เลื่อย
ก็เหมือนหมอกในใจเธอนั่นแหละ
แล้วมึงใครเนี่ย
อ้าวเออ
เออ ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากขี่รถเถื่อฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากเป็นเจ้าสัว อืม อะไรอะ
เชี่ยคนเชี่ยอะไรมันจะหล่อขนาดนี้วะเชี่ย ไม่มีคนรักอะพี่มายืนกลางถนนเนี่ยโดนรถชนตายนะ
อะไรอะ อ๋อ
ไม่มีคนรักชัวร์ดูทรงละ
อ๋อ
เฮ้ยผมเข้าใจเว้ยอย่าเพิ่งฆ่าตัวตายนะ
อ๋อ
ถึงถึงพี่ไม่มีใครแต่พี่มีผมแค่นั้นแหละ
เหี้ยด่ากูเฉย
ไม่ต้องเศร้านะพี่ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้า
เออก็จริงว่ะ
เฮียแม่งเศร้านะ เฮียเรื่องแม่งเศร้าไม่อยากเล่าให้ใครฟังเลยว่ะเรื่องเนี้ย เฮีย
อันนี้ก็จริง
ไอ้เชี่ย เออนะพี่จะตบผมถึงได้ไงพี่ยังสูงไม่ได้เท่าไหร่ผมเลยอ่ะไอ้เชี่ย เฮียพูดแล้วมันเศร้าอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็
พูดแล้วมันเศร้าอ่ะ
หล่อเหี้ยอะไรเยอะขนาดนี้วะกูถามจริง
เลื่อย
ก็เหมือนหมอกในใจเธอนั่นแหละ
แล้วมึงใครเนี่ย
อ้าวเออเออ
เออ
ตะกูตะกักนะแต่ก็ไม่ตะกูตะกักหรอกแค่นั้นแหละ
เหี้ยนี่จากบ้าวะผมบ้าวะเนี่ย
ตกละ
ไอ้เหี้ย
เจอแต่เหี้ยแล้วนี่กู
เฮ้ย ว่าคนอื่นบ้าเหรอเฮ้ยเมื่อกี้พี่ชายยังมียืนกลางถนนเลยนึกว่านึกว่าไม่มีคนรักจะฆ่าตัวตายแล้วนะโถเฮ้ย
ไอสัตว์กูเห็นมึงไปนั่งกลางถนนไอ้เหี้ย
พูดเยอะจังเลยนะ อะไรของมึงเนี่ย
เออเหี้ยบ้าเหี้ยนี่บ้าละ
อ๋อ โถเอ้ย จะ
ไฟฉายมัน
เดี๋ยวรู้เลย
ส่องทาง
ฆ่าคนได้ด้วยเหรอ
ไม่โถเอ้ยก็เหมือนแสงนำทางอ่ะจะเอาไฟฉายมาส่องทางให้ก็ไม่บอกโถเอ้ย
ไม่ได้ครับ
เหี้ยนี่ว่าเหี้ยอะไรวะ
พี่ถึงพี่ใครพี่มีผมเว้ยพี่หัวเหลืองเว้ย
ถ้าไม่มีผมผมก็ล้านดิ
มึงก็หัวโล้นแล้วไอ้เหี้ยกูรู้อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่คิดวะ
เออ
ถึงไม่มีผมอยู่ตรงกลางก็มีผมอยู่ข้างๆแค่นั้นแหละ
โอ้โห เขาเป็นหมอเลยนะเฮีย
มึงพกใครมาด้วยเนี่ย กูถามจริง
กูไม่รู้กูเห็นมันไปนั่งกลางถนนกูกะว่าไปช่วยแม่งกันไหน
ไม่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 ผมพี่หรือเปล่าพี่ไปยืนกลางถนนไหมฮะนึกว่าไม่มีคนรักเลยไปช่วยถ้าผมไม่ช่วยนี่พี่ตายนะ
โอ้โห
โธ่ พี่ต้องสำนึกบุญคุณผมแล้วแค่นั้นแหละ
ป๊ามันจะหายไหมอ่ะ
มึง มึงไปคุยมึงไปคุยกับพี่เสื้อแดงอ่ะมึงคุยกับเสื้อแดงดิ
นี่ดูดวงนี่มานี่ขึ้นมานี่ไม่ไม่ดูดวงก่อนมานี่มานี่มานี่
มันจะหายไหมอ่ะ
ไหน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 
ยืนเข้ากำแพง
ป๊า
นิ่งๆนะถ้าสมมติไม่สลบอ่ะก็ถือว่าดวงดี
เฮ้ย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 ดูเฮ้ยวัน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 นี้ไม่มีดวงวันนี้ไม่มีดวง
เฮ้ย ไม่ไม่ไปดูก่อนแล้วเข้ากำแพงก่อน
เฮ้ย
ไป
กูของละ
ดื้อ
กูโดนซ้อมชัวร์
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าไม่สลบก็ถือว่าดวงดีแต่ถ้าสลบอ่ะก็ดวงซวย
โอเคโอเคโอเคนับหนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสาม
ไอ้
ดวงดี
ไม่
เดินดี
แค่นั้นแหละ
ดวงดีจบ
ซื้อหวยแม่งเลยสัตว์เอ้ยแต่หวยแม่งออกไปแล้ว
ถูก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 
ถูกแล้วถูกแดกไปแล้ววันเนี้ย
ไม่รู้เขาขอเบอร์ผมก็เลยให้
เฮ้ยพี่หัวเหลือง
เออ
ไม่มีพี่มีผมแค่นั้นแหละไม่ต้องร้อง
ผมผิดแหละ
กูรู้แล้วถ้าไม่มีผมกูก็หัวโล้นอะมึงไม่เห็นเหรอไอ้สัตว์กูตัดไปแล้วไอ้เหี้ย
เลขอะไรเพื่อน
แต่หัวเฟรนช์ฟรายแค่นั้นแหละ
เอา
จิ้มแดกแม่งเลย
เลขอะไรแบงค์ดิแบงค์ดิ
ไอ้เหี้ย
ยอ
เลขอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่จะลึงนะ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ว่า
เฮ้ยยืนทำแบบนี้วะไม่มีงานมีการทำมาเฮ้ยมึงอะ
เอ้า
เฮ้ย เหี้ย
ถ้าอะไรต่อเดี๋ยวกูชีวิต
เหงาว่ะเหี้ย ค่ำคืนนี้แม่งมีแต่ดวงดาว
ไอ้ชีวิตไม่มีเงินถ้าน้องได้ยินอยากได้เงินว่ะไอ้แซม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชีวิตไม่มีเงินถ้าโอ้โหถ้าน้องได้ยินก็น่าจะมีเงินว่ะ
มึงพูดเหี้ยอะไรของมึงวะไปดิไปที่ไอ้สัตว์กูเตะตัดขาให้ไป
ไอ้เหี้ยชีวิตอยากได้ของขวัญ
เฮ้ย
ไปที่
นะน้องว่ะ
ผมรักพี่นะเว้ยพี่ไม่ต้องฆ่าตัวตายนะเว้ยอย่าให้รถเหยียบตายเป็นหมาข้างถนนนะเว้ยพี่
ไอ้เหี้ยอยากได้อีกว่ะไอ้เหี้ย อยู่กระดานเขียว
เออ
หลานเองหลานเอง หลานหรือลูกอ๋อมิเกล อ๋อ มิเกลจีบหมอนะ ใช่เหรอ โอเคได้รู้เรื่อง อุ้ยเอ๊ะ ให้ฉันไปเก็บเสื้อแดงแล้ว
ครับ ครับผม ใช่ครับผมก๊อปเกรดเอครับ ก๊อปปี้โชว์ก๊อปปี้โชว์
เฮ้ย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 
ถ้าไม่มีอะไรทำมานี่
<laughs> ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวไหลเฮ้ย
เออครับครับ
เฮ้ยดูดูดูนี่โอ้โหเชี่ยรถแม่งออกไปแล้ว
ทำหน้าที่คอยดูนะแล้วถ้าน้องกูขาช่างนะอย่าลืมนะ
เชี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมไปนั่งไว้แม่งโคตรเท่เฮียราศีขึ้นจัด ราศีแม่งจับเลยอะดูดิขนาดยืนเทียบกันราศีแม่งยังจับกูมากกว่าพี่เลยอะ
เออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เขาเรียกเหี้ยอะไรวะ เออมันด่ากูแล้วมันมีความสุขนะไอ้เหี้ยเหี้ยนี่เหี้ยอะไรวะ
เชี่ยขออนุญาตแอคว่ะ
ไม่เอาอีกแล้วดูดิ
แม่งหล่อเกิน
เอา
เหี้ยทรงนี้มากปรินชัด
ไอ้เหี้ย
อย่าคิดมากเว้ย
ๆแม่งโคตรเท่เชี่ยส่วนคนแม่งยืนข้างกูแม่งไม่เท่เลยวะ
มึงได้เป็นยอดคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหลแบบ เลยอะ
ไม่เป็นไรเฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตีนนะ
เอออันนี้กูอยากรู้แซม จริง
มึงหายป่าวะมึงคิดว่ามึงหายไหมวะไอ้เหี้ยอาการอย่างเงี้ยมึงมึงหายปะมึงคิดว่ามึงจะหายดีไหม
เหี้ยเหงาอะนะ มึงมึงจะหายไปจากโลกก่อนกูไหมสัตว์เชี่ยก็รอแม่งซัมบ้อไอ้เชี่ยรอไปสักบ้อ
ผมพาไอ้มืดมาหา
เชี่ยคนเชี่ยอะไรนั่งอย่างเท่อะ
ไอ้มืด
ไอ้เหี้ย
เชี่ยแม่งเท่จัด
ไอ้เหี้ยนี่ว่าเลยเว้ย
สีแม่งจับอีกทีนึงใส่เสื้อโหใส่เสื้อโจรโอ้ยโคตรเท่ไอ้นี่ใส่เสื้ออะไรเดี๋ยเสื้อตลาดนัดร้อยหนึ่งปะเนี่ย
ก็ว่า
นี่กูไหม
ทรงจุ้ยจัด ดูหน้าทีดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยน่าจะกระทืบปากนะ
หน้ามันมึนดีว่ะ
อ๋อไอ้เหี้ย
ไปทำงานดีกว่านะคนมีการมีงานมีการนะ ทำงานนะ ทำงานนะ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  ไม่คุยกูหน่อยเหรอวะเชี่ยไม่กลัวกูเหงาวะเพื่อน
ใครเพื่อนมึงไอ้สัตว์
เพื่อนรักหัวไหล่หัวไหล่เพื่อนรัก
กูถาม กูถามใครเพื่อนมึงมึงลงมาคุยกับกูดิแม่มึงสลบ
หัวไหล่เพื่อนรัก
มึงลงมาดิ
กูคุยกับเพื่อนกูกับหัวคุยกับหัวไหล่เพื่อนรักกูเชี่ยมึงมึงจะเอากูเหรอเฮ้ย
ใคร ไอ้แซมไอ้แซมมึงเอาไอ้เด็กเหี้ยนี่ดิไอ้แซม ฮะไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยมึงปล่อยกูกูจะตาย
เออ ฮะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เออ เพื่อนรักหัวอะไรเพื่อนรักเอ้ยเหี้ยหัวอะไรเพื่อนรัก หัวอะไรเพื่อนรักเหรอเออไอ้สัตว์หัวอะไรเพื่อนรัก อ่ะ ไอ้เหี้ย เด็กเหี้ยเด็กเหี้ยจริง หัวอะไรเพื่อนรักหัวอะไรเพื่อนรัก
จริง ใครเป็นไม่เป็นเอาไอ้มืด
เออไอ้เหี้ยโดนใครวะ คุยด้วยนานจากบ้า
ง่วงนะเดี๋ยวเทแล้ว
ไอเรื่องมึงทำอะไรเขาน่ะ
ไอ้เหี้ยมันด่าผมไม่หยุดเลยพี่มันด่าผมยังหมูยังหมาเลยผมก็ยิงให้แม่งด่าไอ้สัตว์ไม่รู้ใครก็ไม่รู้แม่งด่าผมไม่มีการไม่มีงานบอกว่าด่าผมบ้าอีกไปยืนข้างถนน
ใครคือใครอ่ะ ใคร
แม่งไปนั่งตรงกลางถนนผมแม่งเดินไปตามแม่งแม่งด่าผมเละเลยสัตว์
ใครอ่ะพี่เลี้ยง
ใครวะ
ไม่รู้จัก
มาด่าว่าอะไรมึงอ่ะ
แล้วมันด่าไอ้เหี้ยโทนี่ด้วยนะก็ไอ้ที่หายไอ้เหี้ย
มึงก็ปล้นมันดีมาด่ามึงแล้วอ่ะ
ชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะ
มันบ้าไอ้เหี้ยเนี่ยไม่รู้ใครก็ไม่รู้
บนได้นะ
มีตู้ด้วยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องปั๊มขึ้นมารอก่อน
ผมมีปั๊มให้ไหมพี่
เฮียเมื่อกี้ช่วงนี้เจอแต่คนบ้าแซม
ไอ้เรื่องหลบดิเรื่องหลบดิ
ปั๊มขึ้นมาคุยดิ คือใครไม่คุยกับมันก่อนล่ะ
ผมไม่คุยอะไรกับมันเลย
นี่ไงคุยแล้วเฮีย
มันบ้า
มันจะมาด่าพวกมึงทำไมอ่ะ นม นมวัยรุ่น
มาครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเดย์ครับ
ชื่อเดย์ เล่าอะไรกับไอ้เรื่องอ่ะ
อันนี้นี่เล่าเหตุการณ์ฟังผมผมผมมาถึงผมเจอคนบ้าคนบ้าผมเดินไปกลางถนนไปกลายไปแอคเดินไปนั่งกลางถนนนึกว่าไม่มีคนรักใจรถเหยียบตายนึกว่าตัดสินใจผมเลยเดินไปเรียกถ้าไม่เรียกนี่แม่งตายไปนะไอ้หัวเหลืองเนี่ย
โอ้โห
จิ้มแม่งแดกเลยสัตว์แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเจนเฮ้ย
ดูดิ
คุณช่วยชีวิตมันเหรอคุณช่วยชีวิตไว้เหรอ
ใช่
ไม่พี่ฟังนะพี่ฟังนะผมว่าเดินไปเรียกมันไอ้เหี้ยเนี่ย แล้วผมก็ไปยืนด้วยยืนดูว่ามันทำเหี้ยอะไร
ฟังฟังกูฟังกูเดี๋ยวกูเปิดสารให้เอาพูดทีละฝ่ายดิคุณอ่ะเล่าใหม่เรื่องนี้
กูไม่ดึงคอเสื้อมึงนะมึงตายไปได้หัวเหลือง
โอ้โห
เฮ้ยใจเย็น
อ๋อช่วยชีวิตน้องกูไว้เหรอเนี่ย
ใช่
เอาเรื่องเขาช่วยชีวิตมึงแล้วมึงไปว่าเขาทำไม
เหตุการณ์ในเหตุการณ์เริ่มต้นมันเป็นยังไงครับไหนไหนอธิบายให้ฟังหน่อย
นี่นี่ผมผมผมเดินมาเห็นหมอกหมอกจางๆสวยๆเดินเดินไปแอคหน่อยนึง
นี่ครับหมอมัน
เดินเดินมาตามเฉย
มันตื่นแล้ว
หลุดไอเนี่ยมันหลุดไม่มีคนรักไอหัวเหลืองเหี้ยจิ้มแดกแม่งเลยหัวเป็นไฟสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
อะไรเรื่องในมุมมึงคืออะไรในมุมมึงคืออะไร
คุณเงียบก่อนนะคุณเงียบคุณเงียบก่อนนะตอนนี้
ผมนะ
พูดนะครับตาเขาพูดนะ
ผมว่ากลับมาจากตลาดแดงแล้วผมก็ขับรถมาเนี่ยผมจะชนแม่งแล้วคือแม่งนั่งแอคกลางถนนนะนั่งทำท่าไอ้เหี้ยอะไรของมันก็ไม่รู้ผมก็เดินไปดูมันแล้วคราวนี้ผมเดินไปดูมันปุ๊บกลับกันครับแม่งบอกว่าผมยืนทำไมครับยืนกลางถนนแม่งด่าผมไปชุดเลยหลังจากนั้นผมก็ไม่คุยกับมันมันก็บอกว่า ยังไงถ้าถ้าไม่มีคนรักอ่ะยังไงก็มีผมผมก็บอกไปดิถ้ากูไม่มีผมกูก็หัวล้านแม่งรับดักกันนะแม่งมาเป็นชุดเลยไม่หยุดเลยแล้วมันก็ลาไปเหี้ยโทนี่อีก
สรุปใครช่วยใครกันแน่เนี่ย
เออ
เรื่องนี้งงไปหมดแล้ว
ไม่มีใครอยากช่วยมันนะ
กูคือผู้มีพระคุณของมึงไอหัวเป็นไฟ นั่นแหละ ปาคือ
ไม่เพื่อนกูทำอะไรให้มึงรู้สึกไม่พอใจขนาดนั้นไม่
ไม่ปล่อยกูเลยไอ้เหี้ยเนี่ยปล่อยกูเลย
ไปต่อยมันคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อนคุยต่อยมันคุยก่อนคุยก่อน
คุณอยู่ในศาลนะคุณอยู่ในศาลนะใจเย็นนะคุณ Bun Reuang
เพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งทำร้ายร่างกายกันคุยก่อนคุยก่อน
เขาก็รู้จัก
แล้วสรุปคือนี่คือยังไงเนี่ยคุณ
กูดูทรง
เนี่ย
ภาค
คือที่คุณไปเจ็บแค้นอะไรกับน้องผมด้วยเนี่ย
ไปภาค
ไม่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 ผมผมก็เออไอ้เหี้ยพ่อพระเว้ยเห็นคนแม่งหมดหมดสิ้นกำลังใจไปนั่งกลางถนนให้รถเหยียบตายโง่ๆเหมือนหมาข้างถนนผมก็เลยไปช่วยแค่นั้นแหละ
อ๋อ แล้วเรื่องอะไรมึงบอกมึงขับรถมามึงเห็นเขานั่งกลางถนนไงสรุปของใครกันแน่เนี่ย
มันอะตอแหลพี่เชื่อใครอ่ะ
ต่างคนต่างคิด
ไอ้เหี้ย
ชีวิตมันคนละแบบอยู่แล้วเว้ยหัวเหลือง
โอ้โห
โอ้โห
อืม
ดูดิกูนั่งกะนั่งนั่งข้างถนนอย่างเท่กว่ามึงยืนอะไอ้เหลืองเอ้ยเพื่อน
โอ้
ตอนแรกเรียกตอนแรกด่ากูนะเรียกกูพี่แต่ว่าแล้วกูไม่ตอบเรียกกูเพื่อน
กูว่าเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยว
ไอ้หี้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูให้พวกมึงไปออกรายการโหนกระสวยดีกว่าว่ะว่าเดี๋ยวต้องต้องเอาไปออก
ต้องต้องต้องดีเบตกันได้อย่างงี้ต้องดีเบต
กันว่ะเมื่อดูแล้วมันไม่จบว่ะ
เออ
ไม่เลยต้องเอาไปออกโหนกระสวยว่ะ
เขียนนัดเวลาเลยพรุ่งนี้นัดเวลาเลย
ได้ได้ได้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกูกูเดี๋ยวกูนัดรายการให้ว่าเอาเอาพวกมึงสองคนไปออกออกรายการโหนกระสวยแล้วเดี๋ยวดูว่าใครเป็นของจริงให้ให้สื่อสังคมออนไลน์เขาตัดสินเลยว่าพวกมึงกับใครถูกใครผิดแค่นั้นแหละ
เหลืองผิดไอ้เหลืองผิด
ไอ้หนุ่มหนุ่มหนุ่มเอ่อเอางี้เอ่อขอเบอร์โทรศัพท์เบอร์ติดต่อหน่อยเองส่งข้อความหาผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวผมมีค่าตัวให้ทั้งเองแล้วก็ไอ้ Bun Reuang เลยเดี๋ยวไงพาไปออกโหนกระสวย
บอกบอก
ดีเบตกันเลย
ก่อนก่อนออกไปอะมันเอาของคืนมาก่อนเชี่ยหมดตัวเลยสัตว์เชี่ยพรุ่งนี้กูทำไงเนี่ย
ไม่
เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากเนี้ย
ลูกเต้ากูต้องกินข้าวด้วย
มึงก็จะเรื่อยๆอ่ะมึงจะเรื่อยๆอ่ะ
โทษพี่โทษ
เชี่ยมึงมึงเก่งว่ะกูชอบว่ะกูไม่ชอบหน้ามึงไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าทำอะไรเขาอย่าทำอะไรเขาไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงออกรายการมึงเสียชื่อ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมาดิสัตว์
เดี๋ยวเสียชื่ออย่าไปออกอย่าทำเรื่อง
มาดิ
กูสู้
มาดิ
กูสู้
มาดิมาดิสัตว์ยาวๆกูกับมึงอ่ะ
หมับเขาให้เรียบร้อย
ไอ้เรื่องกูยังไม่ได้เบอร์ติดต่อมันเลยไอ้เหี้ยเรารีบไปออกรายการโหนกระสวย
ไอ้เดืองยังไม่ได้เบอร์มันเลย
อย่าไปแม่งตอแหลไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
กูมีอะไรทำสักทีเอ้ยหมอสี่แจ้งไปดิกูไว้แจ้งสภาพมึงน่าตายมากเลยนะฮะฮะไหนมึงลองลุกขึ้นมาคุยกับกูหนึ่งหนึ่งดิกูล็อกรถก่อนฮะถ้ามึงพูดไม่ดีนะมึงติดลบยาวกูจะยัดยามึงอ่ะพูดใหม่มึงพูดใหม่
ชีวิตนักเลงมันต้องเป็นอย่างนี้แหละว่าไอ้ไหลเพื่อนรัก
มึงพูดใหม่
คุยคุยกับไหลเพื่อนรัก
มึงพูดอะไรมึงพูดกับกูว่าอะไร
พี่พี่พี่ก็ใจร้อนเกิน
อะไรนะ
พี่ก็ใจร้อนเกินสัตว์กูได้นะ
อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่คุยกับหัวไหล่คุยกับหัวไหล่เพื่อนรักเพื่อนรักมันเพื่อนรักไง เก่งจริงนะ เก่งจริงนะไอ้ไรมึงอะเชี่ยใหญ่เจอนะ
ไม่ใช่มันมีตื้อแล้วเว้ยแปลว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเล่นนานแล้ว
เห็นกูงี้เฮียกูก็สู้นะเว้ยสู้ให้สมกับที่เกิดมาเป็นตัวผู้เว้ยเฮีย
อันนี้คืออันนี้คืออะไรอะเรียกแล้วหรือเปล่าด่ากู
ไม่ไม่คุยคุยกับหัวไหล่
ใช่เหรอ
หัวไหล่มันชอบดื้อมันชอบดื้อเดี๋ยวรอแม่งไอหัวไหล่
เอ้ยคุยอะไรอะ
ใจเย็นเพื่อน ไม่หัวหัวไหล่แม่งไม่ยอมฟังว่ะไอ้เชี่ย ทิมแม่งเลยหยอก เห็นเห็นกูติ่มทิมกูไอ้หัวไหล่มึงนี่นะไอ้สัส
มานี่มานี่มานี่เอามึงมึงหนีมึงมึงโดนนะ
โอ้โหพี่กูหนีเชี่ยอะไรครับกูเดิน
เอามึงด่าด่าใครมึงด่าใครมึงมานี่เลย
หัวไหล่ไอ้หัวไหล่
มึงมาน่ะมึงมานี่มึงมานี่เลย
โอเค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  ให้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 กูรำถวายเลยไหมไอ้สัตว์
มานี่
ไงว่าไง
น้ำนี้จะช่วยมึงมึงจะอยู่เฉยๆมึงอยู่เฉยๆเลย
น้ำเชี่ยเหม็นจังไวะไอ้สัตว์ สวน
เอาดิ
กูสวน
เอาดิสวนดิเอาดิสัตว์เอาดิสัตว์ เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิสวนเหรอมึงสวนเหรอ อะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ตายจะน้ำเน่าเลยนะมึงเหี้ย หมอเอามันไปเลยครับ มันเล่นมวยมวยมวยน้ำผมไปยึดแม่งพันหนึ่งเลย เอาแม่งเลย
ครับ
เหี้ยเด็กเหี้ย
Everything you know is in your mind.